มีแรงเท่าไหนเอาแรงเท่านั้น
อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
เอาละครับ ตอนนี้พบกันที่ยามเย็น ป๊าป๊านะครับกำลังจะไปตามหาชมพู่ ได้ข่าวว่าไปแอบซ่อนตัวอยู่คาเฟ่ อ่า โอ้โห ไป นี่ไปโอ้โหบรรยากาศสวยงาม ไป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  นู้นเลยไกลๆนู้นเลยคาเฟ่นู่น นี่เห็นไหมครับ อยู่ริมคลองไม่ใช่ริมคลองริมสระ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ครับนี่จะมีบ้านพักเป็นหลัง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 เลยเห็นไหมครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อบ้านพักเหมือนกัน นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่ ป๊าป๊าไปตามหาชมพูเลย เอาละครับ เราขับรถมา จนถึงริมน้ำที่คาเฟ่แล้วนะครับ นี่มีหออาคาร โอ้โอ้เบรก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 จะตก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 น้ำแล้วจะตกน้ำแล้วจะตกน้ำแล้ว โอ้โห นู่น ป๊าป๊าซูมเข้าไปนะครับป๊าป๊าเห็น ชมพูนั่งอยู่กับหมาหมา แต่ว่าเขายังไม่เห็นป๊าป๊าหรอกนะ จะทำยังไงดีนะให้ชมพูเห็นป๊าป๊าเนี่ย เดี๋ยวป๊าป๊าใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรไปก่อน <laughs> ยิ้ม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  อะไร
ฟ้าชมพูจะพาไปดู
ดูอะไร
เดี๋ยวหนูจะคุยให้ดู
ดูอะไรลูก
มานี่มานี่พาอะไรไปดู มานี่
ไม่อยากดูอ่ะดิ
มันเป็นจักรยานนี่
ฮะ
รถจักรยานเดินนี่เดินไม่ได้ไม่ได้ขี่จักรยาน
อุ้ยนกฟลามิงโก้เหรอ
มา มาเร็ว จะเอาของใครมานี่
เขาให้ยืม
ตามมาตามมาตามมา เขาเล่นอะไรกันอยู่หรือเปล่า
เล่นอะไรลูก
ของเล่นเมื่อกี้หนูเล่นไปแล้ว
เล่นอะไรอ่ะ
ถ้าเราถ้าเราทำพลังเสียงน้ำน้ำมันจะพุ่งออกมา
อ๋อว้าว
พลัง สีส้มๆเห็นไหม
อ๋อ เนี่ยเหรอ
เห็นไห น้ำมันพุ่งว่ะ
อ๋อ
ว้าย
<laughs> ชมพูสูงไปจนเกินจะเล่นอันนี้แล้วลูก
ม้า ม้า เฮ้ยมาอันนี้
เล่นอะไรอ่ะ โอ้โห แถวนี้ก็มี แล้วก็ฝั่งนี้เป็นบ้านพักนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นบ้านริมน้ำ แต่ว่าจะเป็นรถนะครับ ตรงนี้เป็นรถ
อยู่ในตาข่าย
อยู่ไหน
เฮลวี
โอ้
เฮลวีมาไม่ช่วยหนู
ไม่ช่วยหรอก มานี่เร็ว
ไม่เอา
มาเร็ว
ไอ้มีคนตัดเชือกให้เดียว
มาแล้วครับ ตอนนี้ชมพูจะลงสไลเดอร์แล้วครับ
เลยเริ่มมัน แต่หนูจะทันหนูจะแบบ
โอ้ย โดนม้าตีแน่ เสื้อดำ โดนม้าดุแน่
ไม่เห็นจะดำเลย ป้าหนูเจอหิน
<laughs>
หนูจะขึ้นไปในหิน และหนูก็จะเอาสไลเดอร์นี้ หนึ่ง
โอ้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 
หนึ่ง
ไป อ่ะชมพูแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ ถึงคิวเราได้พูดออกไมค์แล้วครับผม ดูซิว่าชมพูพูดน้ำจะพุ่งแรงขนาดไหนนะครับ ไป เอาละครับ นี่ นี่ครับ นี่พอเราเด็กเด็กเด็กขึ้นไปยืนตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเด็กๆก็คือ ถ้าสมมติว่าเราตะโกนตรงนี้ปุ๊บ นู่นน้ำตรงนู้นมันจะพุ่งออกมา ถ้าเราตะโกนแรงแค่ไหนนะครับ น้ำมันก็จะยิ่งแรงเท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้
อ่ะอ่ะเอาลองนิดนึงดิ ชมพูจะกรี๊ดทำไมชมพูตะโกนดิ ว้าวอย่างเงี้ย
ไม่เอาอ่ะหนูคิดไปแล้ว
อ่ะลองโว้ดิ ไม่กรี๊ดสิลูก
มีแรงเท่าไหนเอาแรงเท่านั้น
อืม
มีแรงเท่าไหนก็มีแรงเท่านั้น
อ่ะ ลองอีกที หนึ่งสอง สาม
เออเออเออ
เอาเร็ว หนึ่ง สอง สาม ว้าว เป็นไง เป็นไง <laughs>
แกเป็นใคร แกจะมาทำไมแกต้องการอะไร แกต้องการอะไร
ตะโกนเรียกมาม้าสิตะโกนเรียกมาม้าหนึ่งสองสาม
มามา
ได้ยินหนูไหม
มามา มามา
<laughs>
ได้ยินไหม
มาม้าไม่ได้ยิน
มามาไปเรียกมามาสิ
ฮะ
ป๊าป๊าไปเรียกมามาสิเดี๋ยวบูจะรอตรงนี้แล้วพอพอมา
แล้วถ้าเกิดป๊าไปเรียกมาแล้วป๊าพาม้าไปเลยอะ ชมพูรอตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ป๊าป๊าไปหามาแล้วบอกว่ามามาฟังฟังเสียงชมพูไว้นะ เพราะชมพูจะเล่นเกมเนี้ย
แล้วถ้าเกิดมาม้าไปเรียกมาม้าแล้วป๊าป๊าพามาม้าขึ้นจักรยานแล้วกลับไปเลยอะ
ไม่ไม่เอาอะ
เอายังไง งั้นป๊าไปเรียกมาม้าชมพูลองนี้นะ โอเคนะ
ป๊าป๊าอย่าหนีหนูนะ
โอเคนะ เออเดี๋ยวเจอกันนะ
ป๊าป๊าอย่าหนีหนูนะ อย่าหนีหนูนะ
อืม ไม่หนีหรอก
ป๊าป๊าอย่าหนี
ไปนะครับ ตอนนี้ ป๊าเข้ามาดูในคาเฟ่บ้าง คาเฟ่มีอะไร อ๋อที่นี่เขาก็จะแต่งแบบเป็น สไตล์ดอกไม้นะครับ หมาม้าหายไป หมาม้า <laughs> หมาม้ามานั่งอยู่ตรงนี้ป๊ามองไม่เห็น <laughs> มาแอบอยู่ตรงนี้อ่าลูกมาเล่นหมีนี่ยัง อ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> กลัวกลัว กลัวป๊าหนี
ทำไมไม่กลับมาหนู
อ๋ออ๋อ
ถ้ากลับไปเรียกมา
นี่
มาแม่หนู
ชมพู
แม่หนูกรีดเหรอ
ชมพู
ปัง
วันนี้ตอนนี้ชื่อเควินเดวิน อันนี้ชื่อชมพู แล้วก็ป๊าป๊าอยู่ตรงกลาง ฉันไม่ให้พวกเธออยู่ด้วยกันหรอกฉันจะนั่งตรงนี้นี่ <laughs>
งอนไปแล้ว
อ้าว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะไปจี๊ดจะไปจี๊ด
<laughs> อ้าวไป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 สิไป
ไม่เอาไม่อยากไปคนเดียว
ไปเถอะ
ไม่
<laughs> เอา
โกรธแล้ว
โอเคโอเคไปไปให้ไปกับหมาม้าไป โอเค อะไรนะ
พูดว่าอะไรอ่ะ มนุษย์ต่างดาว
โอ้เรียกมนุษย์ต่างดาว โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม วันนี้ฝากไว้กับบทเพลงสุดท้ายของชมพูจัดไปหนึ่งสองสาม
แกแกจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย